โอ้เฮ้นองขานุ่งจอสิเฮตาลยไแก่โหเหล่อ๋อชิคกี้เรขอนาไปปะแล้วขี่รถี่รถเนี่ยคนอ่อน กันงขีดเลยไปหานานนี่มหาลัมันนัาัร้าแต่ละหืมไม่ได้เห็นออกมานะฮะนี่เห็นจังหนุนมิ้มสีใส่บังคับนี่น่าเศร้าดีเนรกรานกลับมาได้ 谢谢，老师教。 อ๋อเร็วเต่าเลยอะไปเร็วเตาไลเดี๋ยวแ่ังไงเวเต่าเดี๋ยวมันบดมเร็วเตาเนอมเห็น ทำไมซากต่อนี <S 1> <S 1> yeah. Jamie, ่ยค yeah. yeah. ุณลงครับไปเดยวมาไฟกขัต้นงต่ออย่งหงอย่ฟูดฟูดเนี่ยเดี๋ยวตายไปใครพี้เลกาวต้ไปแล้าไปลเอาตัวมาเดี๋่าไม่เดือ๊ วามันขี้คอยเดียกเก่าคอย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 อะฮะ Back here in the white. Yeah. งานเอาไว้เขาเอาไป คอยขี ok ้เด็บเก่ามันคอยขี้อีดเอามันคอยขีはは่เด็กเก่าหดเห็นบ่อะไรทไม่าให้ขี้ได้ซะ หอน่ะเสียห้ามหอนฟาซาบกบอกกดกดเลยมไสร้างันิเเราขอล่าสุมสร้างกันสินมร้างันพันดูแลโตขาดถึงเชียงโอ้ยโอ้ยโ สามสิบสามสาม嗯า那三好啊啊啊啊啊好หมดหมด Koma-sa, Koma-du, malu Koma-sa, Koma-du, malu ตังคะน้อังจ่อ่ะหน่อันเดี๋ยวเขาสงสัยยังเวลาที่าตัี้เดเปดจะนินาซ่บสันไปทายทียูอ่ี่ดนี่่เห็นเขาหรอก

เอานี้ออกมามีบสะดุลละดูลงสองค่ะข้างนี้ที่ทำสดู้เลยไข่คไข่ไข่เตะนั่นมันนําแหงเลยแหงไปตัดเดู่ลไปมปตัดดอ่งแหงเกิดไปบุญงตนไปตัวละเตะเตะเอ้เมฮ็ตไกดาวกินอเจ้าบอกมา ตค่ะคุณคุอ่อนเองแม่เราอ่อนเองแล้วบอกว่าก็แขงก็แขงใครเข้าบ้ากเก้าวมงแมดึงกันไปหนึ่ง